สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับแซ่บนัวครัวบ๋อมแบ๋มนะคะมื้อนี้หม้อนี้บอมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่ปลาจ้าหมกปลาใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้องเบิ่งกันเลยจ้า บอมก็สิมีปลานี่ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นปลา ปลาอิหยังวะปลาในปลา ปึงอ่ะพี่น้อง หมกปลาปึงจ้ะ หมกใส่หน่อไม้ค่ะ ผมก็สิเอาปลาลงไปเลยค่ะ นี่ก็สิเป็นหน่อไม้หน่อไม้คือหน่อไม้ที่ต้มนะคะหน่อไม้สับต้มนะคะบ่แม่นหน่อไม้ดองนะคะหน่อไม้สดนี่แหละค่ะ หน่อไม้สดสับต้มนะคะต้มแล้วเรียบร้อยจืดแล้วนะคะ ผมก็สิใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอง บอมก็สิใส่ไข่ไว้นำนะคะ นี่จ้ะไข่ใส่ไข่ลงไปหน่อยนึงจ้ะ เดี๋ยวขอคนไข่ให้เข้ากันกับหน่อไม้กับปลาก่อนนะคะ กะ สูตรไผสูตรมันคือเก่าล่ะพี่น้อง เอาพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้าผู้ใดสิมากินหมกหน่อไม้นำบอมจ้าพี่น้อง กะ ดัดแปลงเมนูไปค่ะพี่น้องก็น่ากินคือกันจ้ะ หมกหน่อไม้ใส่ปลาปึงจ้ะมื้อนี้พี่น้อง นี่ค่ะ ก็สิมีนี่นะคะก็สิมีตะไคร้หั่นจ้ะใบแมงลักจ้ะผักอีตูมันบ่งามค่ะเก็บมาจากสวนค่ะพี่น้องแล้วก็มีใบ ใบ ผักหอมเปรย์จ้ะแล้วก็มีพริกหน่วยก็มีหอมกระเทียมหั่นซอยแล้วค่ะพี่น้องบอมก็สิใส่ลงไปเลยค่ะบักพริกนี่คือบอมบ่ตำนะพี่น้องเนาะบอมบ่ตำบอมบ่ค่อยกินเผ็ดนะคะก็เลยใส่เป็นบักพริกหน่วยก็อาศัยว่ากัดกินไปนะพี่น้องไผมักเผ็ดก็กัดกินไปนะ บอมก็สิใส่โคนลงไปนำกันเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิมาปรุงกันเลยนะคะคือเราสิปรุงให้เรียบร้อยไปเลยจ้ะ ผงชูรสจ้ะ นี่จ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายผงนัวจ้ะพี่น้องใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่เกลือจ้า ยอปลาร้าไปเลยค่ะจักหน่อย นี่นะคะ น้ำปลา มานี่ค่ะ ใส่รสดีไปจักหน่อยนะคะพี่น้อง ปลาหมักมาแล้วค่ะ กะสิบ่มีรสชาติแต่หน่อไม้นะคะกะสิจืดแต่หน่อไม้ปลากะสิ รสชาติกะสินัวโอเคแล้วค่ะปลา ก็เลยปรุงเพิ่มไปนิดหน่อยนะคะเพื่อให้หน่อไม้ มันเข้าเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ ใส่หอมใส่หยังพร้อมกันไปหมดทุกอย่างแล้วค่ะ หมกหม้อจ้ะพี่น้องบ่ได้หมกใบตองนะจ๊ะหมกหม้อจ้า บางคนเพิ่นก็เอาไปนึ่งเอาก็แซ่บได้พี่น้อง ใส่ใบตองแล้วก็ไปนึ่งนะ ไปหมกใบตอง แต่ว่ามื้อนี้บอมบ่ได้หาใบตองนะคะพี่น้องบอมก็เลยสิหมกหม้อจ้ะบ่ได้หาใบตองมาจ้ะ ต่อไปก็สิใส่น้ำจ้ะ กะว่า ใส่ซ้ำแบบ มันสุกก็พอดีน้ำบกลงนะพี่น้องเนาะ ปลาสุกแล้วก็น้ำบกหน่อไม้นี่มันสุกแล้วล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็สิปลาปลามันก็สุกบ่ยากปานใดค่ะ ใส่น้ำบ่หลาย กะว่าให้มันพอเดือดเท่านั้นก็ปลาสุกเนาะพี่น้องเนาะ ใส่อีกจักหน่อย นี่ค่ะ ผมก็สิใส่ประมาณนี้นะคะ เพื่อพอดีแล้วค่ะกับ ปลาสุกนะคะน้ำบกพี่น้อง มาได้จ้ามากินหมกปลานำกันจ้าหมกปลาใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้องมาจ้ะมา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 แซ่บๆนำกันจ้ะ ต่อไปบอมกะจิติดไฟเลยล่ะค่ะเพราะว่าบอมบ่ได้ติดไฟนะคะ ติดไฟแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็สิเอาฝาหม้อมาปิดไว้นะพี่น้อง ฝาของหม้อนี่มันมีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เอามาปิดใส่ฝาหม้อปิดนี่ปิดแทนนะพี่น้องเนาะ อ่าปิดไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราก็พอมันเดือดแล้วเราก็สิมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะพี่น้อง เราก็มาเบิ่งกันจ้ะ นี่ค่ะ หม้อเดือดแล้วนะคะ พอดีก็ปลาสุกจ้ะพี่น้อง หมกหน่อไม้จ้าหมกหน่อไม้ใส่ปลาจ้ะ ต้มอีกจักหน่อยค่ะ ขูดจักหน่อยค่ะ เพราะว่าเราใส่ไข่ไปเนาะค่ะ ไข่มันสิติดก้นหม้อ พี่น้อง ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวพอมันสุกแล้วเราจะค่อยมาเบิ่งกันจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ น่ากินบ่จ้า นี่จ้าพี่น้อง หมกปลาใส่หน่อไม้หมกหน่อไม้ใส่ปลาจ้า ตอนปลาจ้ะพี่น้องค่ะ กินด้วยกันจ้าหมกหน่อไม้ใส่ปลาปึ้งจ้าพี่น้อง กินนำกันค่ะแซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้พี่น้องหอมๆจ้า คลิปนี้บอมก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ ที่คอยให้กำลังใจ ติดตามกดไลค์แซ่บนัวครัวบอมแบมนัวด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ จ้า